อ่ะก็สวัสดีครับผมชื่อเบ้กันอีกแล้วนะครับนะ ก็วันนี้ผมก็จะมารีวิว แทนนี่นะครับมันก็คือเจลเล่นะครับนะ เป็น Light Fishy นะครับนะ ผมไม่รู้เรียกถูกเปล่านะ Fishy หรือ Freshy ไม่รู้นะครับนะ แต่ผมจะเรียก Freshy แล้วกัน นะครับนะ ซึ่งผมซื้อมามันจะมี2รสนะครับนะ มีสตรอเบอรี่นะครับนะ กับบลูเบอรี่นะครับนะ ซึ่งคนที่ทำคลิป กินสีเดียวน่าจะถูกใจสิ่งนี้แน่นอนนะครับนะ คอนเทนต์กินสีเดียว โดยเฉพาะคนที่กินสีน้ำเงินนะครับนะ แล้วมันหายากใช่ไหมล่ะ ก็ซื้อรสบลูเบอรี่มาก็ คุ้มนะครับนะ ก็ให้มีเยอะอยู่ ครับนะ ซึ่งผมจะลองกินนะผมจะลองจากรสแรกนะครับนะ ซึ่งมันจะเป็นขนมเยลลี่นะครับนะ เป็นคาราจี ผมก็จะกิน ผมจะเริ่มจากรสสตรอเบอรี่นะครับนะ ซึ่งผมว่าข้างในมันจะมีพวกเป็นเหมือน ไข่มุกเล็กๆนะครับนะ มันเรียกไข่มุกเปล่า มันเป็นเยลลี่เปล่านะครับนะ น่าจะเป็นเยลลี่ ไม่ใช่ไข่มุกนะฮะ ผมจะลองเปิดกินนะมาเขาทำเหมือนคล้ายๆกับพวกโยเกิร์ตเลย ไม่ใช่โยเกิร์ต เป็นพวกวุ้นอ่ะ กลิ่นโอเคนะครับนะ ไม่ดีไม่แย่นะครับนะ กินเข้าไปก็อร่อยอยู่นะครับนะ เป็นหวานๆ แล้วก็มีวุ้นให้เคี้ยวนะครับนะ texture มันคล้ายๆกับพวกปีโป้อะไรแบบนี้ เป็น เจลลี่นะครับนะ บลูเบอร์รี่แล้วกัน รสนี้นะครับนะ ไม่รู้จะอร่อยเปล่านะครับนะ ผมจะเปิดกินนะครับนะ โอ้หล่น ไม่เป็นไรนะครับ มากินเลยนะครับนะ อันนี้ผมว่ากลิ่นดีกว่านะครับ ไม่กลิ่นหอมกว่า เป็นบลูเบอร์รี่นะครับนะ บลูเบอร์รี่รสชาติค่อนข้างดีนะครับนะ ผมรู้สึกว่าผมชอบบลูเบอร์รี่มากกว่านะครับนะ ซึ่งเมื่อกี้ผมกินก็มันจะมีแบบคล้ายๆไข่มุกขึ้นมาด้วยนะครับนะ เพราะว่ารสนี้ผมชอบกินมากกว่า ใช้ได้เลยนะครับนะ ซึ่งผมว่าอันนี้ก็มันก็ถือว่าใช้ได้นะครับนะแต่ว่า วุ้นมันมาอยู่ข้างล่างกันหมดเลย ไม่ใช่วุ้นมันคล้ายๆไข่มุกนะครับนะ ลองกินอีกทีครับนะ ผมว่าผมชอบอันนี้มากกว่า ผมชอบกลิ่นมันครับนะ มันเป็นบลูเบอร์รี่ เอาแหละนะครับนะ ต้องบอกว่านะครับนะ มันก็ถือว่าใช้ได้นะครับแล้วก็ รสชาติไม่ดีไม่แย่นะครับนะ ทั้งสองรสเลยนะครับนะ แต่ผมว่าบลูเบอร์รี่อร่อยกว่านะครับสำหรับผม ก็ ช่วงนี้ครับผมก็ใกล้จะเปิดเทอมแล้วนะ คลิปอาจจะลงได้ไม่ถี่มากนะครับนะ แต่ผมก็อาจจะพยายามลงนะครับนะ แล้วก็สนุกกันไหมนะครับในคลิปนี้ก็เป็นแม่สำหรับเพื่อนก็มีแค่นี้ครับนะ ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับนะ เหมือนเดิมนะครับนะก็เดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย